บอกเวลามรณภาพ หลวงปู่ท่านเป็นผู้มีญาณทัศนะแม่นยำ จึงทำให้ท่านรู้เวลามรณภาพของตัวท่านเอง ดังนั้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ก่อนที่หลวงปู่จะมรณภาพ ห้า ปี ท่านจึงได้เรียกประชุมลูกศิษย์ทั้งในวัดและนอกวัดเป็นกรณีพิเศษ ณ ศาลาการประเรียน เพื่อแจ้งให้ทราบว่าท่านจะถึงการมรณภาพในอีก ห้า ปีข้างหน้า ซึ่งท่านก็ได้สั่งลูกศิษย์ลูกหาไว้ว่า ภารกิจการงานใดที่ท่านได้ดำเนินไว้ดีแล้ว ก็ขอให้ช่วยกันสานต่อทำภารกิจนั้นๆ ต่อไปเรื่อยๆ โดยอย่าทอดทิ้ง อีกทั้งหลวงปู่ยังได้ชี้แจงโครงการพัฒนาวัดปากน้ำในอนาคต ว่าให้คณะศิษย์ช่วยกันทำต่อไปให้สำเร็จ ซึ่งต่อจากนั้นอีกสองปี คือในช่วงเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หลวงปู่ท่านก็เริ่มอาพาธ จากนั้นท่านก็ได้ตัดสินใจเผาศพโยมแม่ของท่าน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หลวงพ่อสุบินแห่งวัดหัวเขา จังหวัดสุพรรณบุรี หรือพระพุทธศาสนาโสพล ที่เคยทำวิชาอยู่กับหลวงปู่ ได้เล่าให้ฟังว่า ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ซึ่งหลวงปู่ท่านเห็นในที่ว่า ในไม่ช้าท่านจะต้องมรณภาพแน่ๆ ท่านจึงเรียกพระเณร แม่ชีที่ได้ธรรมกายมารวมกันหมดในโรงงานทำวิชา และหนึ่งในนั้นก็มีหลวงพ่อสุบินอยู่ด้วย จากนั้นหลวงปู่ท่านก็สั่งงานในขณะที่ท่านเอนหลังลืมตาว่า เออ พระเณร ชีปุก ชียานี ตรีทาทองแท้ ให้อยู่ในโรงงาน ทำโรงงาน แต่ชีลูกจันทร์ ต่อไปจะต้องทำงานใหญ่แทนหลวงพ่อ ต้องทำงานนอกโรงงานอย่างโด่งดังที่สุด ใหญ่ที่สุด สายธาตุสายธรรมเขาสั่งอย่างนั้น จากนั้นท่านก็นิ่ง และวันที่สองกุมภาพันธ์ ท่านก็พูดน้อยลง จนกระทั่งวันที่สามกุมภาพันธ์